สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้ร้ายสาระ มาชมพระเนื้อผง เออ จากเดิมที่เราเคย อ่า ดูพระเหรียญกันหลาย อี พี แล้วนะฮะ วันนี้ก็ มาชมพระผง เออ เอาผงอะไรดี เอาผงแปลกๆไหม อย่างนี้ไหม ลมแรงมากวันนี้พายุเข้านะครับ อาจจะมีเสียงลมหน่อยนะฮะ อ่ะ แฟบ นี่ องค์นี้ไหม เออ องค์นี้ดูไม่สวยเนาะ เออ ดูแปลกๆดี ไม่เอาดีกว่า เอาพระใหม่ดีกว่า แต่เป็นพระผงนะฮะ อ้าว ก็ พระที่เขาเรียกอะไร เขาบอกว่าถ้าพูดถึงพระกุที่มีอายุนะครับ ที่มีอายุ ยืนยาวมากกุหนึ่งในประเทศไทยก็คือว่า อ่า กุอะไรนะ กุหริภุญชัยใช่ไหม เออ พระรอด พระรอดหริภุญชัย นะครับ เออ นะครับ พระรอดก็เป็นพระกุนะครับ ที่ สันนิษฐานว่า ใช่ไหม หรือตามจารึกใช่ไหม อ่า สร้างโดยพระนางจามเทวีนะครับ แห่งนครหริภุญชัยนะครับ เป็น อ่า จะสร้างไว้ตามสี่มุมเมืองต่างๆ อะไรอย่างนี้แหละ นะ พระสกุลลำพูนนะครับ ก็มีพระรอด พระคง พระบาง พระเปิม พระลือ พระลบ เออ พระอะไรบ้างอ่ะ สกุลลำพูนนะครับ พระสายทางภาคเหนือนะครับ อ่ะ พูดถึงพระรอดนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละนะฮะ เป็นพระนั่งแล้วก็คล้ายๆเล็บมือนิ้วมือนี่แหละ องค์เล็กๆนะครับ แล้วก็เนื้อก็จะแกร่งนะครับ เนื้อก็จะแกร่งแบบเป็นหินเลยแหละ เขาบอกเวลาจะ อ่า เทส เขาเรียกจะเทสพระ พระพระรอดสมัยก่อนก็บอกเอากรีดกระจกเป็นรอยเลย ว่าแกร่งยังกับหินนะฮะ แล้วก็ อ่า อ่า มีความเชื่อว่านะครับ พุทธคุณเนี่ยนะฮะ จะให้คุ้มให้เขาเรียกอะไร พุทธคุณออกทางคุ้มครองนะครับ อ่า แคล้วคลาด อ่า อยู่รอดปลอดภัย นะครับ ตามชื่อของพระก็คือพระรอดนะ ที่จริงพระรอดก็แปลว่าเล็กนะ ตามเขาเรียกอะไร ตาถ้าตาม ตามภาษาเหนือที่เขาความหมายกันเนี่ย พระรอดแปลว่าเล็กหรือเปล่า เออ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดขออภัยด้วยว่าพระคง พระบาง พระเปิมแปลว่าใหญ่อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ต้องไปไล่ดูว่าความหมายของแต่ละชื่อที่เขาเรียกกันว่าอย่างไรนะครับ อ่ะ นะครับ สนนราคาพระรอดณปัจจุบันก็หลายๆล้าน <laughs> นะฮะ หลายๆล้านถึงหลายๆสิบล้านนะครับ อ่า นะครับ ก็เป็นพระที่เศรษฐี เออ มหาเศรษฐี นะฮะ หลายๆท่านเนี่ยนะฮะ อ่า ครอบครองกันนะครับ ส่วนเราชาวบ้านธรรมดานี่ก็คงจะ ไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะได้เห็นของจริงนะ <laughs> นะได้เห็นแต่ในอ่าเขาเรียกอะไรนะได้เห็นแต่ในในหนังสือในทีวีเออในหนังสืออะไรเงี้ยแต่เราไม่ได้จับไม่ได้สัมผัสเนี่ยเราเราไม่เราดูไม่ออกหรอกนะครับถึงขนาดว่า อ่าดูไม่ออกนะฮะระหว่าง พระกุนะครับพระกุเป็นอ่าพันปีกับพระที่สร้างขึ้นใหม่เออแยกกันไม่ออกเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เคยจับพระกุมานะฮะอ่าถ้าเราเคยจับพระกุมาปุ๊บเออเราก็จะนะครับ มีความเขาเรียกอะไร มีความพอพอพอทราบได้พอแยกได้ว่าลักษณะพระกุมันต้อง มีลักษณะเบื้องต้นเออพื้นฐานเนี่ย เป็นอย่างไร นะฮะอ่ะนะครับทีนี้นะครับเมื่อ สนนราคานะครับหลายล้านนะครับคนแบบบ้านเราคน อ่าคนเรียกอะไรคนสตังน้อยนะครับเราจะ อยากแขวนพระรอดเอออยากมีพระรอดไว้บูชาจะทำอย่างไรกันดีนะครับพระรอดนะครับก็ขึ้นอยู่หลายกุเหมือนกันนะกุต้นน้ำบ้างกุอะไรบ้างนะแต่ว่าเขานิยมสุดก็เป็นนี่แหละกุของพระนางจามเทวีแหละกุหริภุญชัยนี่แหละ นะครับ อ่านะครับทีนี้ก็ อ่าเราก็มาเลือกเอาในเขาเรียกอะไรในการสร้างย้อนยุคเออในการสร้างย้อนยุคก็ดูเอาว่า พิธีไหนนะมวลสารเขาผสมเยอะ นะครับเขาก็มีสร้างอะไรนะโรงพยาบาลสงฆ์ใช่ไหมฮะพระรอดอ่ะสร้างโรงพยาบาลสงฆ์ปีสองพันห้าร้อยปีอ่าอะไรอีกปีสองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับหรือ อ่าสร้างปีอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เลือกเอานะครับแต่วันนี้นะฮะก็ ผมก็ได้เขาเรียกนะไปเขี่ยกองนะฮะก็เจอพระรอดที่เขาเรียกอะไรเป็นพระใหม่นี่แหละแต่ว่า พิธีการจัดสร้างเนี่ย นะฮะ พิธีการจัดสร้างแล้วก็มวลสารเนี่ยค่อนข้างที่จะผสม พระสกุลลำพูนทุกพิมพ์นะฮะและพิธีการจัดสร้างใหญ่นะครับ มวลสาร เก่าเยอะอีกรุ่นหนึ่งแต่ราคานี่เบาหวิวเลยนะครับราคานี่เบาหวิวเหมือนพระเลย <laughs> พระองค์เล็กๆเบามือนะฮะอ่านะครับราคาอยู่ที่หลักสิบหลักร้อยเองนะครับเผลอๆเจอหลักสิบนะเพราะว่าคนเขามองข้ามกันแต่ว่า ไปดูราคาขายในเว็บเนี่ยนะฮะในเว็บในร้านในเว็บเขาก็ราคาค่อนข้างที่จะแพงนะสำหรับผม สำหรับผมเนี่ยนะฮะผมสำหรับผมผมผมคิดว่าแพงนะเออ แพงนะค่อนข้างมีราคาเหมือนกันนะครับกับรุ่นนี้นะเขาเรียกว่าเป็นพระรอด อ่าเป็นพระรอด รุ่นนะครับสู่ศตวรรษที่สิบสี่นะครับ อ่าเขียนเลขหนึ่งสี่ไว้ด้านหลังหนึ่งสี่นะครับไม่ใช่หนึ่งแปดนะฮะอ่ะ ดูก่อนเป็นหนึ่งสี่ไทยนะครับไม่ใช่หนึ่งแปดอ่ะลมยังไม่มาเดี๋ยวเรารีบๆลงกล้องก่อน อ่านี่ นะครับศตวรรษที่ นี่เห็นไหมสอศาลา เห็นไหมฮะ สอศาลา แล้วก็เลขสิบสี่นะฮะเลขสิบสี่นะครับไม่ใช่เลขสิบแปดแล้วก็มีรูปเจดีย์ด้านหลัง อ่ามีรูปเจดีย์ด้านหลัง แล้วก็ เลขสิบสี่สอศาลาแปลว่าศตวรรษนะครับเป็นรุ่นเขาเรียกอะไรเป็นรุ่น อ่าเข้าสู่ศตวรรษที่ สิบสี่นะครับจัดสร้างปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับจัดสร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับใช้มวลสารเก่าของพระรอดของพระสกุลสุโขทัยเนี่ยเยอะนะครับแล้วก็ สมเด็จญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชญาณสังวรสกลปริหานายกเนี่ยนะฮะจารย์อักขระนะครับแล้วก็ พระ อะไรนะสมเด็จพระพี่นางเธออะไรกัลยาณิวัฒน์เนี่ยนะฮะก็ทรงเขาเรียกอะไรเขาเจิมแผ่นทองเงินทองนาค เออแผ่นเงินทองนาคแล้วก็อะไรนี่แหละสักอย่างในพิธีนะฮะก็ประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ อธิษฐานจิตปลุกเสกโดยนะโดย พระ พระเกจิที่ทรงคุณวุฒิเออที่ทรงฌานเออทรงคุณวุฒิไม่ได้เนาะต้องอ่าต้องทรงฌานเก่งกล้า ในยุคนั้นนะครับผมก็หลายท่านนะครับว่าหลายหลายองค์เหมือนกันนะครับในการทำพิธีปลุกเสกเพราะว่าเขาทำเพื่อ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเนี่ยนะฮะก็คือว่าเพื่อนะครับเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนานะครับวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเนี่ยสืบทอดพระพุทธศาสนาแล้วก็แจก ไปตามวัด วัดสำคัญต่างๆในในในจังหวัดลำพูนเนี่ยนะฮะหรือในใกล้เคียงเนี่ยนะฮะเพื่อไปบรรจุกรุนะครับบรรจุลงกุเพื่อสืบทอดศาสนาต่อไปนะครับผมจำนวนการสร้างเนี่ยเขาบอกว่าจำนวนการสร้างนะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ตามข้อมูลนะเออตามข้อมูลนะบางข้อมูลก็บอกว่าสร้าง แปดหมื่นสี่พัน องค์แต่บางข้อมูลก็บอกว่า สร้าง เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับก็ เก้าแสน ไม่ใช่ เก้าหมื่น เก้าแสนเก้าหมื่น นะเกือบล้านนั่นแหละขาดอยู่องค์เดียวก็เป็นล้าน นะฮะ ก็ถือว่าจัดสร้างเยอะแล้วก็นำบรรจุกุกุละ แปดหมื่นสี่พัน หรือเปล่าเออกุละ แปดหมื่นสี่พัน องค์หรือเปล่าที่บรรจุกุเนี่ยนะก็ไม่รู้ว่าบรรจุกี่วัดแล้วก็เปิดให้ ประชาชนนะครับผู้สนใจก็ได้ บูชานะครับอาราธนาติดตัวนะฮะก็เลย มีบ้างนะครับมีเยอะแยะแหละตาม สนามพระตามอะไรทั่วไปเราก็สามารถที่จะเจอได้นะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน พระเครื่องที่เขาเรียกอะไรมี อ่ามวลสารเออมีมวลสารพระเก่าเยอะ นะครับแล้วก็พิธีก็เป็นพิธีระดับจังหวัดเออเป็นพิธีระดับจังหวัดใหญ่ระดับจังหวัดระดับภาคด้วยซ้ำมั้งนะฮะก็ถือว่าระดับระดับประเทศด้วยก็ได้ก็พูดอย่างนั้นก็ได้ก็ว่าใหญ่อะในจังหวัดอ่าในระดับจังหวัดลำพูนนั่นแหละนะฮะนะครับผมนะครับก็ถือว่าเป็นพิธีดีนะครับราคาเบาหวิวเลยนะครับเดินสนามอาจจะเจอองค์ละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทนะเพราะคนเขาไม่ค่อยนิยมนะฮะแต่ว่าหน้าเว็บเขา แล้วแต่เนาะคนปล่อยเช่าเนาะบางในหน้าเว็บเนี่ยโอ้องค์ละเกือบพันนะองค์เป็นพันก็ยังมีเลย นะฮะก็ราคาค่อนข้างที่จะแพงนะฮะก็ต้องผู้เช่าก็ต้อง อ่าอยู่ที่การตัดสินใจศรัทธาเราถึงแค่ไหนนะศรัทธาเราถึงไหนแล้วก็เช่าตามกำลังศรัทธาของเรานะครับผมแต่ว่าผมคิดว่าเป็นพระที่ พิธีดีสำหรับใครที่ชอบพระรอดนะเอาไว้องค์เล็กๆไปเลี่ยมพลาสติกแขวนคอให้เด็กเออแขวนคอให้เด็กหรือสุภาพสตรีที่อยากได้พระองค์เล็กๆมาเลี่ยมนะถ้างบเราไม่ถึงพระกุ นะครับเออถ้าเราไม่ชอบพระกุหรือพระกุว่าดูยากอะไรอย่างเงี้ยเออจะไปดูพระกุดูยากดูอะไรอย่างเงี้ย นะก็หาพระใหม่ๆที่มีส่วนผสมของพระกุ นะครับอ่าลงไป เขาเรียกอะไรพระกุลงไปเยอะๆเนี่ยนะฮะหรือพิธีดีเนี่ยมามาแขวนแทนนะครับมาแขวนพึ่งพุทธคุณแทนก็แล้วกันนะครับผมนะครับ อ่าราคาก็ไม่แพงนะครับวัตถุประสงค์ในการสร้างก็ดีนะครับสร้าง ศตวรรษเข้าสู่ศตวรรษที่สิบสี่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับปลุกเสก วันที่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เออถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าจำผิดก็อภัยด้วยนะครับวันที่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับจำนวนการสร้างก็เป็นล้านนู่นแหละ <laughs> เยอะอยู่นะครับเออคนเขาเช่าพระเราไม่ต้องซีเรียสนะฮะเราเช่าพระมาแขวน ไม่ได้เช่าพระมาขายนะครับเราไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องวันราคาจะขึ้นจะลงนะครับแต่ผมก็อ่าโม้ <laughs> หรือบอกกล่าวเนี่ยว่าเป็นหนึ่งในพระที่อ่าพิธีดีนะครับพิธีดีแล้วก็มวลสารดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะสอศาลานะครับมีเจดีย์แล้วก็มีสอศาลาแล้วก็มีเลขสิบสี่ไทยนะครับนี่คือ อ่าด้านหลัง อ่านี่คือด้านหลัง นะครับอ่าด้านหน้าก็จะแกะเหมือนพระรอดเลยเห็นไหมฮะ การแกะพิมพ์ อ่าแกะพิมพ์ได้สวยนะฮะเหมือนของเดิมเลย เหมือนพระรอดแบบเดิมเลยนะฮะนี่ นี่ มีลายอ่ามีเขาเรียกอะไรมีลายหยดน้ำไหมน้ำตกหยดน้ำไหมเนี่ยตรงเนี้ย เออเขาแกะได้เหมือนไหม นี่ นะฮะแต่เนื้อก็ เนื้อไม่ได้จัด เหมือนกับพระกุนะฮะแต่ว่าก็ก็แกะพิมพ์ได้ได้สวยเหมือนกันนะครับก็เป็นพระที่ นะใครงบน้อยแต่อยากห้อย อ่าพระรอดนะครับที่มีส่วนของ ผสมของพระกุเนี่ยเยอะนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่ง นะครับที่นำมา อ่าเล่าสู่กันฟังนะครับนี่ สวยงามอยู่นะฮะนี่หน้าตาติดมานิดหน่อยเห็นไหมฮะโอ้ยถ้าเป็นเนื้อจัดกว่านี้นี่โอ้โหพระรอดนี่สุดยอดเลย นะก็ถือว่าเป็นถ้าเป็นพระกุเนี่ยพระรอดก็ถือว่าราคาสูงนะครับราคาแพง ก้อนดินเล็กๆนิดเดียวเนี่ยราคาแพงมากนะราคาเป็นสิบล้าน <laughs> ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะครับราคาเป็นสิบล้านเนี่ยนะแค่ก้อนดินเล็กๆแค่นี้นะถ้าเป็นพระกุแบบที่เขานิยมกันนะครับแล้วถ้าหน้าตาติดชัด นะสภาพอย่างเงี้ยถ้าเป็นพระกุเนี่ยราคาเนี่ยหลายล้านนะผมว่าเนี่ยแต่อันนี้เป็นพระใหม่นะเป็นพระทำขึ้นย้อนยุค แต่ว่ามีส่วนผสมของพระกุแล้วก็ ราคาก็ ก็ก็ drop ลงมานะครับแต่เราก็ไม่ได้ถ้าเราคิดว่าจะเช่ามาแขวนนะครับหรือ เช่ามาบูชาติดตัวก็ ก็ถือว่าเป็นพระที่พิธีดีแล้วก็น่าบูชาเป็นอย่างยิ่งนะครับผมนะครับอ่ะ นะ ถ้าพระกุเนี่ยเออนี่เทียบกับโอ้เป็นคนละเนื้อเนาะเราต้องไปเทียบเนื้อไหนเนื้อดินอย่างนี้บ่ อ่ามันจะแตกต่างกันนะฮะระหว่าง พระกุกับพระ พระทำย้อนยุคนี่เห็นไหม เนื้อหาจะค่อนข้างที่จะนะความแกร่งเออความแกร่งความ อันนี้ของเนื้อมันจะต่างกันนะฮะระหว่างพระย้อนยุคกับพระ พระอ่าทำขึ้นใหม่นะครับนี่ แต่ว่าก็แล้วแต่ดินที่เขาใช้นะ เออก็แล้วแต่แต่ชนิดดินนี่ดูพระนาคปกองค์นี้นี่ผม สันนิษฐานยังไม่ถูกเลยนะฮะวันผมข้องใจว่าดูศิลปะนี่ เดี๋ยวก่อนนะ นี่ ดูศิลปะ นะฮะ ศิลปะ ชัดไหม แล้วกันนะ เอาเดี๋ยว เราต้องเอาเข้าอันไหน อ่ะ นะฮะศิลปะนี่ ออกออกคล้ายๆทางลพบุรีนะนาคปกเนี่ย แต่ว่าไปดูในกุของวัด อ่า อ่าอะไรนะศรีมหาธาตุของลพบุรีแล้วพิมพ์มัน มันไม่ใช่นะครับพิมพ์ไม่ใช่เลย อ่าในลักษณะของพระกุเอ๊ะทำไมมัน กล้องผมมันเริ่มจะไม่ดีแล้วนะ อ่ะ นะฮะ ศิลป์ก็ออกไปทางลพบุรีแต่ว่าไปดูพระกุของลพบุรีแล้วไม่เหมือนนะฮะแต่ว่า เห็นไหม เออมีลายมือติด หลังอูม เออคือบางที เราจะบอกว่าเป็นหลังเรียบซะหมดมันก็ บางทีเนาะมันขึ้นกุมันคนทำสมัยโบราณก็ไม่ได้มีรูปแบบตายตัว นะครับเราดูแค่ว่าความเก่าถึง ความเก่าถึงก็ ก็เขาเรียกอะไรก็มีความมั่นใจ ในการเช่าหานะครับองค์นี้ก็เช่ามาไม่แพง นะครับโอ้ยแถมมา <laughs> ขอเขาแถมมาไม่ใช่อะไรหรอกเออต่างคนต่าง เขี่ยไปเขี่ยมาแล้วไม่มีใคร ไม่มีใครเอา เขาดูเป็นพระไอ้อะไรนะพระกฐินพระป่าที่ทำแจกอะที่แรกผมเห็นนะผมเห็นอยู่เป็นเดือนเลยแหละพระองค์นี้อยู่ในกองอะ เออเป็นเดือนสองเดือนนู่นแหละพระองค์นี้อยู่ในกอง นะฮะกองสิบบาทเนี่ยกองยี่สิบบาทสิบบาทยี่สิบอยู่ในกองตั้งแต่กอง กองละห้าสิบบาทอ่ะเออแล้วก็คัดออกคัดแยกคัดเขี่ยไปเขี่ยมาคัดกันไปคัดกันมาจนเหลือองค์ละสิบบาทเนี่ยนะฮะทีเนี้ยไปเขี่ยเหรียญเขี่ยอะไรมาผมก็เลยหยิบอันนี้มาเป็นของแถมมาโอ้ นะครับมาศึกษามาดูมาดูความเขาเรียกอะไร ความน่าจะเป็น อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ เอ๊ะทำไมมัน อ่ะเนี่ยความน่าจะเป็นนะฮะ แต่การได้ดูเนื้อดูอะไรแล้วผมคิดว่ามีความที่จะเป็นพระกรุผมว่าเป็นพระกุแต่ไม่รู้ว่า ผมจะสันนิษฐานถูกไหมว่า เป็นพระกุกำแพงเพชรนะครับเป็นพระนาคปกกำแพงเพชร อ่าเขาเรียก พระกุ พิมพ์พระกุลูกยออ่ะพระพระ พระกุอะไรนะพระ พระนาคปก กุลูกยอ กำแพงเพชรอ่ะ เนี่ยเนี่ยเหมือนกันเลยงานศิลป์เหมือนกันเลยลักษณะดินก็มีความเขาเรียกอะไรคือพระกุมัน รูปแบบดินอะไรเงี้ยมันไม่ได้ตายตัวขนาดนั้นนะแต่ว่าอายุมันถึง พิมพ์ก็ไม่ได้ตายตัวแต่ว่างานศิลป์เนี่ยเหมือนเหมือนพระกุลูกยอเลย กำแพงเพชรเนี่ยฮะเดี๋ยววันหลังไปเช็คข้อมูลดีๆก่อนเดี๋ยววันหลังมาเล่าให้ฟังนะฮะเนี่ย องค์เล็กๆเอง องค์เล็กๆเองนะฮะ เนี่ย ถ้าเราเขาเรียกว่าถ้าเราจะดูพระสกุลกำแพงเพชรใช่ไหมฮะให้เขาบอกให้เทียบกับ ให้เทียบกับพระกุกุลานดอกไม้อ่ะเออให้เทียบกับพระกุลานดอกไม้เพราะว่า จะมีดินเนี่ยใกล้เคียงกันเขาบอกลักษณะดินจะใกล้เคียงกันเขาว่าอย่างนั้นนะ เนี่ยแต่ว่าเนื้อมันไม่ได้มันเหมือนกับ อ่าเนื้อไม่ได้มันเหมือนกับ อ่าสุโขเอ่อลานดอกไม้แค่นั้นเอง เห็นไหมฮะ อ่า เห็นไหม การย่น เอ่อการย่นไขไขขาวนวลเนี่ยตามซอก ลายนิ้วมือหนา ยังพอมีอยู่บ้างใช่ไหมฮะนี่ไหมตามซอกตามอะไรไขไขนวลกุเนี่ย ยังมีเห็นไหมไขนวลกุไขกุขาวนวลเนี่ยนะฮะตามซอกยังพอมีแต่ว่าเนื้อไม่เนี่ยมันเหมือนกับ ลานดอกไม้สุโขทัยแค่นั้นเองนะครับเขาบอกให้เทียบ เทียบนะฮะผมว่าอายุมันก็ต้องเป็นพระกุแหละนะครับเพราะว่าพระทำทำใหม่เนี่ยมันคนละเรื่องกันเลย เห็นไหมฮะพระทำใหม่คนละเรื่องกันเลย ไหนอีกนี่ ขนาดพระเนื้อดินทำใหม่เห็นไหม อ่ะ นี่พระไอของหลวงปู่บุญนี่ อ่ะ นะฮะหลวงปู่บุญนี่ อ่าหลวงปู่บุญคิดว่าเก่าแล้วนะ เขาเล่นเป็นหลวงปู่บุญนะ เออ แต่พระเป็นเนื้อดินเก่าแต่ว่าเป็นเกจิสร้างอะไรไม่ใช่กุหรอกเห็นไหม ไม่ใช่กุนะฮะดูความจัดดูเห็นไหม ดูฟอร์มธรรมชาติเนี่ย เห็นไหม อ่ะ นะครับก็ ค่อนข้างที่จะ คนละยุคกันอยู่อ่า เห็นไหมฮะ หรืออาจจะยังไง อ่ะ นะครับก็เดี๋ยว หาข้อมูลก่อนเดี๋ยวมาโม้ให้ฟังวันหลัง เออเดี๋ยวมาโม้ให้ฟังวันหลัง นะครับกับพระนาคปกพิมพ์จิ๋วเลยของหลวงปู่สุขหรือเปล่าเนาะ <laughs> โอ้ถ้าเป็นหลวงปู่สุขนี่โอ้แน่นอนเลยแต่ว่าถามว่าเก๊ไหมไม่เก๊หรอกถ้าเก๊เราต้องเจอมากกว่าหนึ่งองค์ นะฮะถ้าเจ๊เก๊เนี่ยถ้าไม่แท้ต้องเจอมากกว่าหนึ่งองค์ นะครับแต่ผมส่วนตัวมองว่าแท้ผมมองไปทางไอ้ลูกยอของ กำแพงเพชรนะครับอ้าว โอเคนะครับสำหรับรายการไร้สาระ นะครับก็ชมพระเก่าพระใหม่สลับกันไปนะครับวันนี้ก็มาชม หนึ่งใน พระที่ มวลสารดีพิธีดีนะครับนั่นก็คือพระรอดนะครับรุ่นเข้าสู่ศตวรรษที่สิบสี่ของจังหวัดลำพูนเขา นะครับราคายังอยู่หลักสิบหลักร้อยอยู่เลยนะครับราคายังไม่แพงนะครับใครที่อยากมีพระรอดที่มวลสารดีพิธีดีก็ลองไปนะครับศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมพิจารณาดูนะครับว่าอ่า อ่าเขาเรียกอะไรตัดสินใจดูนะครับว่าชอบนะครับหรือมีความศรัทธามากน้อยเพียงใดนะครับแล้วก็เช่าหากันตามศรัทธานะตามแรงศรัทธาเราเนาะนะครับศรัทธาแค่ไหนเราก็เช่าแค่นั้นนะครับผมอ่ะมีพุทธคุณคุ้มตัวอย่างแน่นอนนะครับเออ พระรอดมวลอ่ามวลสารดีขนาดนี้นะฮะที่จริงที่จริงพุทธคุณครอบจักรวาลนั่นแหละครับดีทุกอย่างดีทุกด้านนะครับพระโบราณเนี่ยดีอยู่อย่างหนึ่งนะ ผมชอบนะ พวกพระกุทำไมผมถึงชอบแขวนพระกุใช่ไหมครับผมว่าพระกุครอบจักรวาลนะครับดีทุกอย่างดีทุกด้านนะครับนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ ชีวิตนะครับเพราะว่าเขาสร้างพระกุสมัยโบราณเนี่ยเขาสร้างเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนานะครับเพื่อให้เกิดความรุ่งเรืองสืบเนื่องมานะครับดังนั้นการที่ได้บูชาพระกุเนี่ยชีวิตก็จะมีความรุ่งเรืองเหมือนกับที่ ที่เขาเขาเรียกเจตนาที่คนโบราณเขาทำไว้คือเพื่อสืบสืบทอดพระพุทธศาสนาให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองรุ่งไม่ใช่รุ่งรวง <laughs> นะฮะให้เกิดความรุ่งเรืองนะครับผู้ที่ครอบครองบูชาก็ชีวิตก็จะมีความรุ่งเรืองเหมือนกับพระกุที่เขา จะสร้างนั่นเองนะครับอ้าวโอเคนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ